ซ้อมด้วยกันวันละกี่ชั่วโมงคะ
集体练习时间差不多六个小时左右。
ยูจะต้องซ้อมเยอะกว่านี้ถ้าเขานอนถ้าเขาหลับหรือถ้าเขาพักอยู่อ่ะคุณพวกคุณห้ามพักห้ามหลับเลยค่ะ ถ้ายูจะไปแข่งกับทีมอื่นอ่ะ
谁敢挑战他们？请你们举手！
冲啊，姐妹们！哇！
有谁想要第一个上场？
太紧张了。
我们中国自己的男团，但是你的实力配不上你的。
你们没有想好来这个舞台上要展现什么。
努力是会被看，而划水也是不被待见的。
และนี่คือบรรยากาศของรายการ Idol Survival Variety Show กับ สาม ค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และกำลังจะออกอากาศในซีซั่นล่าสุดในเร็วๆนี้นะ ซึ่งมีศิลปินและไอดอลชาวไทยเข้าร่วมกันทุกรายการเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทางด้านของ Youth With You หรือชิงจุนโยหนีซีซั่นสามนะ หลังเปิดตัวยืนยัน เมนเทอร์และผู้ช่วย เมนเทอร์รายการไปแล้ว ก็ได้มีการบันทึกเทปแรกไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา แต่หลังจากที่ผู้ช่วยโค้ชนะครับผมจากทางด้านของหวีซูซินกลับจากกองถ่ายแล้ว ก็ต้องทำการกักตัวต่อที่เซี่ยงไฮ้เป็นเวลา สิบสี่ วัน ตามกฎการควบคุมโรคสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากมณฑลที่มีการแพร่ระบาดโควิดในจีน ซึ่งเธอจะครบกำหนดการกักตัวในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ในส่วนของ พี ดี หรือโปรดิวเซอร์ของรายการนั้นก็ยังไม่มีการออกมายืนยันจากทางผู้จัดนะ รวมทั้งยังมีข่าวลือออกมาล่าสุดว่าโปรดิวเซอร์ของรายการที่เป็นทางด้านของหลีหยูชุนที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ ก็อาจจะไม่สามารถเข้ามาร่วมในงานนี้ได้นะ ทั้งนี้สื่อมวลชนในจีนต่างให้ความสนใจว่าผู้จัดกำลังวางแผนเรื่องการถ่ายทำรวมทั้งการเชิญศิลปินเข้ามาในพื้นที่ และหากเมื่อถ่ายทำเสร็จแล้วนะฮะจะต้องกลับไปทำการกักตัวต่อนี้นะฮะอาจจะไม่ง่ายในการขอคิวศิลปินเข้ามาร่วมในรายการนี้นะฮะดังนั้นจึงอาจจะเป็นการปรับรูปแบบเป็นแบบ video conference mentor หรือ guest mentor หรืออย่างไรเนี่ยคงจะต้องดูว่าจะมีการวางแผนกันอย่างไร เพราะว่าจะมีผลต่อความน่าสนใจและเรตติ้งของรายการด้วย และนี่จึงเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าระหว่างการถ่ายทำในซีซั่นนี้นะฮะโดยก่อนหน้านี้ยังมีชาวเน็ตจีนบางคนได้นำภาพศิลปินบางท่านที่ได้ไปร่วมงานในวันบันทึกภาพวันแรกว่าภายหลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วและเมื่อออกจากกองถ่ายมากลับมีเพียงแค่ผู้ช่วย เมนเทอร์อย่างหยูซูซินที่ต้องกักตัว ซึ่งต่างจากศิลปินคนอื่นด้วยนะและนี่ยิ่งเป็นอีกหนึ่งความอ่อนไหวสำคัญที่ทำให้ทางผู้จัดยิ่งต้องรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการเชิญศิลปินคนอื่นที่จะมาร่วมถ่ายทำในเทปต่อๆไปของรายการนี้ ดังนั้นจึงยังไม่มีข่าวหรือว่า movement จากกองถ่ายภายในรายการนี้ออกมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะซึ่งข่าวล่าสุดที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการออกอากาศเทปแรกในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะเป็นไปตามแผนนี้หรือเปล่านะครับ ไปดูทางด้านผู้เข้าร่วมแข่งขันกันบ้างนะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีการปล่อยภาพนิ่ง The First Stage Performance เวทีเปิดตัวรายการสำหรับการขึ้นเวทีแสดงสดครั้งแรกของผู้เข้าร่วมแข่งขันของรายการออกมา โดยมีตำแหน่งเก้าอี้เดบิวต์ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะ แล้วก็มีภาพเด็กฝึกในรายการได้ไปทดลองนั่งและก็ถ่ายภาพกันออกมา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการทำ Photoshop ของแฟนคลับออกมาในส่วนของ
รายชื่อผู้เข้าร่วมแข่งขันของรายการยังไม่มีการประกาศหรือเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการ เป็นเพียงข้อมูลที่มีการส่งต่อกันของสื่อออนไลน์ค่ายใหญ่ๆในจีนเท่านั้น แหล่งข่าวรายงานว่ามีผู้ผ่านการคัดเลือกมาร่วมแข่งขันครั้งนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า คน แต่หลายสำนักและหลายโพลในจีนยังคงจับตามองเด็กฝึกที่มาจากทางด้านของ
สมาชิกวง
อีอันอิงเยเซอร์ซึ่งมีเพื่อนในวงอย่างเออลั่วลั่วซึ่งได้เดบิวต์ในวงรายจากรายการ Produce Camp ปี สองพันสิบเก้า และเพื่อนอีกคนในวงของเขาอย่างหลินหม่อขณะนี้ก็ได้ไปแข่งในรายการ chuang สองพันยี่สิบเอ็ด เขาคนนั้นก็คือทางด้านของซุนอี้หางด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีเด็กฝึกจากทางด้านของเย่หวาอีเลอที่มีศิลปินในค่ายอย่างหวังอี้ป๋อเมิ่งเมฉีอูเชียนอีฟานเฉิงเฉิงเฉิงเซียวอยู่ในค่ายนั่นก็คือทางด้านของถางจิ๋วโจด้วยกันนะครับในขณะที่สื่อออนไลน์บางสำนักในจีนยังรายงานต่อว่านี่คือรายการ Survival Variety Show ผู้ที่จะได้รับการเดบิวต์จะมาจากผลการโหวตของผู้ชม ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะ ซึ่งผู้แข่งขันจึงยังคงมีโอกาสได้เดบิวต์กันทุกคนจนกว่าจะมีการเปิดให้ลงคะแนนโหวตกันแล้วก็ประกาศผลกันออกมา นอกจากนี้ยังมีการทำโพลสำรวจออนไลน์คร่าวๆว่าผู้แข่งขันหรือเด็กฝึกคนไหนที่เป็นเหตุผลให้ผู้ชมในจีนจะเลือกชมรายการนี้ ซึ่งคำตอบก็ปรากฏตามนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของเมนเทอร์รายการทั้ง สาม คนยังไม่มีความเคลื่อนไหวกับรายการนี้ หลังจากที่ออกมาทำคลิปยืนยันว่าเข้าร่วมรายการนี้กันอย่างแน่นอนแล้วนะ ทางด้านของลีหลงห้าวยังคงมีคิวถ่ายทำรายการอื่นอยู่ ขณะที่พานเวยป๋อนะเมื่อ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาก็ไปขึ้นงานคอนเสิร์ตของไอชีอีที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ฟูเจียนเฉิงจุนเจียเหลียนฮวานหวานหุยทางช่องตงหนานทีวีด้วยกันขณะที่เมนเทอร์ lisa ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม แต่กลับเป็นกระแสต่อเนื่องในเรื่องที่ทางค่าย วาย จี ออกมาประกาศว่าเธอจะมีอัลบั้มเดี่ยวในปีนี้นะ โดยอยู่ระหว่างการถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วย ซึ่งทางแฟนคลับชาวจีนก็มีการเข้าไปสั่งซื้ออัลบั้มนี้กันล่วงหน้าออนไลน์ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ทาวน์ โฟร์ ยู ดอท ซี เอ็น กันล่วงหน้า และแชร์ออกมาในแฮชแท็กที่ชื่อว่า lisa เจียงโซโลชูเตามีการอ่านแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านครั้งด้วยกัน ในส่วนของยอดขายในจีนเท่าไหร่เนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไป นอกจากนี้ยังมีการทำผลสำรวจออนไลน์ถึงความสนใจของชาวจีนระหว่าง lisa และโรเซ่ที่จะมีอัลบั้มเดี่ยวในปีนี้นะคำตอบก็ตามนี้กันเลยนะ
Get it, my love, you can bet it. I'm black, we gon' double the stack.
从小幻想可以成为一个饶舌歌。远征
创造营二零一九发起人迪丽热巴。
เราไปต่อกันที่รายการช่วงเจ้าอิงเออหลิงเอออีหรือ Produce Camp สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีข่าวลือมาว่าจะทำการออกอากาศเทปแรกในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หรือปลายเดือนหน้าที่จะถึงนี้ หลังจากปฐมนิเทศผู้เข้าร่วมแข่งขันและก็เปิดตัวกับสื่อมวลชนเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาทางผู้จัดยังได้เปิดเผยตารางการถ่ายทำรายการให้กับสื่อมวลชนทราบโดยมีกำหนดการคร่าวๆดังนี้นะวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด เป็นการถ่ายทำการแสดงบนเวทีครั้งแรกของผู้แข่งขัน และหลังจากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มกราคม สี่วันกับการฝึกเพลง theme song และหลังจากนั้นก็มีการทดสอบและก็ประเมินด้วยกันส่วนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สอง วันกับการขึ้นเวทีถ่ายทำ เอ็ม วี theme song ด้วยกัน แล้วก็ปลายเดือนมกราคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ เจ็ด วันนะครับกับการบันทึกการแสดงสดครั้งแรกบนเวทีของผู้เข้าร่วมแข่งขันด้วยกันนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะแหล่งข่าวในจีนรายงานว่า ถือว่าเป็นการคัดเลือกเด็กฝึกเพื่อมาเดบิวต์ในระดับสากลกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นการคัดเลือกเด็กฝึกมาจากทั่วทุกมุมโลกที่ผ่านเข้ามาร่วมแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยูเครน อเมริกา รัสเซีย ไทยแลนด์นะแล้วก็ทางด้านของนิฮอนจินซึ่งในส่วนของญี่ปุ่นนี้ผ่านเข้ามาเยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวทำให้ทางผู้จัดได้มีการทำป้ายประชาสัมพันธ์ข้อความภายในค่ายเก็บตัวออกมาเป็น สี่ ภาษาหลักด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภาษาจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น และก็ไทยด้วย นอกจากนี้ยังมีaccount หนึ่งที่แนะนำผู้แข่งขันที่น่าสนใจสำหรับผู้ติดตามชมรายการนี้ โดยแบ่งเป็นกลุ่มเด็กฝึกต่างชาติที่น่าสนใจก็มีเด็กฝึกจากไทยอย่างแพทริกรูปครึ่งเยอรมันรวมอยู่ในกลุ่มนี้ ในขณะที่เด็กฝึกกลุ่มกาวเสียลี่ Highly Educated ก็มีเด็กฝึกจากไทยอย่างกรชิตปุณสถิตภักดี หรือนายจากวง โอ เอ็กซ์ คิว ซึ่งกำลังศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญด้วยกันนะครับ
Times you fold in the day, and even if it's every second, every minute, just stay, stay up, look up. I just wanna be.
ในส่วนของการคัดเลือกเด็กฝึกเพื่อมาเดบิวต์จากรายการนี้ ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทางผู้จัดนะ ทั้งนี้ทางสื่อมวลชนในจีนคาดการณ์กันว่าจะเดบิวต์ศิลปินจำนวน สิบเอ็ด คนด้วยกันจำนวนวงบอยแบนด์ที่เคยเดบิวต์ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ยังต้องรอยืนยันจากทางผู้จัดอีกครั้ง และก็เช่นเคยนะ เด็กฝึกที่อยู่ในการจับตามองจากผู้ติดตามและสื่อมวลชนในจีนยังคงเป็นทางด้านของจางเจียหยวน ลู่ติ้งฮ่าว เซ่าหมิงหมิง หลินโม่ จิงหลงเรื่อนอิงเผิง จางซิงเทอร์ เหออี้ฝาน และก็ได้ฝึกจากทางด้านของหลงเทาอีเลอร์ของหวางจือเทานั่นคือทางด้านของหลินยี่ซิวด้วยกันนะครับ
学我喜欢你怎么说呢？别想太多，你只是他的老师，你教了他，他以后去跟别人说的。
那叫他干嘛呀？我不教了。
ในส่วนของความเคลื่อนไหวของ mentor ของรายการนั้นก็มีการยืนยันจากภาพการไปร่วมถ่ายทำรายการเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมีทางด้านของเติ้งเชาโจเซินแอมเบอร์หลิว และก็ center จากทางด้านของไรซ์นั่นคือทางด้านของโจเจิ้นหนานรวมทั้งทางด้านของหนิงจิ้งนะทั้งนี้หนิงจิ้งเป็นดารานักร้องแสดงจีนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีภาพยนตร์หลายเรื่องด้วยกันอาทิเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ The Movie ที่แสดงคู่กับทางด้านของหลิวเต๋อหัวด้วยกันทั้งนี้ทางแฟนคลับของ nene ได้มอบกระเช้าผลไม้ให้หนิงจิ้งและก็เขียนขอบคุณที่ดูแล nene เป็นอย่างดีในระหว่างการถ่ายทำรายการในส่วนของ nene หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วก็มีคิวต้องบินไปรับงานต่อโดยทางแฟนคลับได้จับภาพของเธอที่สนามบินในลักษณะที่อยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่นระหว่างรอโหลดกระเป๋าที่สนามบินหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจและก็เข้าใจว่าเธอได้สู้และก็ทุ่มเทมาตั้งแต่เมื่อครั้งตอนที่อยู่ในค่ายรายการช่วง สองพันยี่สิบ เมื่อปีที่ผ่านมาจนกระทั่งได้เดบิวต์จนถึงปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้พักผ่อนกันแบบเต็มๆนอกจากคิวงานที่แน่นแล้วเมื่อว่างจากคิวงานเธอยังต้องซ้อมแล้วก็ฝึกฝนและพัฒนาทักษะในด้านต่างๆตลอดเวลาด้วยนะและเมื่อเธอลงเครื่องที่สนามบินชิงเต่าก็เข้าไปจัดสตาร์บัคของโปรดนอกจากนี้แฟนคลับยังเผยภาพกระเป๋ากุชชี่พร้อมยาดมคู่ใจรวมทั้งรองเท้ายี่ห้อกาเบ้กาเบ้หรือบางทีอาจมีเผลออ่านว่ามุยมุยหรือมิอุมิอุก็ว่ากันไปนะโดยเจ้าของอิตาเลียน luxury brand ซึ่งมีบริษัทแม่อย่างปราด้าก็ยังคงอยากให้ทุกคนออกเสียงแบรนด์นี้ว่ามิวมิวตามที่เขาตั้งชื่อนี้ขึ้นมาด้วยแล้วกันนะครับ
我就觉得这个节目需要一个 hip hop。
我来自上海，
我来自北京。
ไปปิดท้ายกันที่โยคู Asia Super Young สองพันยี่สิบเอ็ด นะหลังจากที่มี teaser และก็โปสเตอร์โฆษณาเปิดตัวของรายการออกมาว่าจะทำการออกอากาศในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นี่ก็คือช่วงประมาณเดือนมกราคมถึงมีนาคมแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศหรือความเคลื่อนไหวจากรายการเพิ่มเติมสื่อในจีนคาดกันว่าเป็นช่วงระหว่างที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันทยอยเดินทางเข้ามาร่วมรายการบางคนเพิ่งครบกำหนดการกักตัว
ซึ่ง
สิบสี่ วันอย่างพี่กองทัพก็เพิ่งครบช่วงเวลากักตัวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาหลังจากนี้คงจะได้เห็น movement บรรยากาศในการไปร่วมกิจกรรมต่างๆจากทางรายการนะในส่วนของ mentor ของปีนี้มีออกมายืนยันด้วยตนเองเพียงแค่คนเดียวนั่นคือทางด้านของไก่หรือว่าโจเหวียน mentor จากรายการ The Rap of China ซีซั่นล่าสุดของ
ในสุด
mentor ที่ประกาศจากงานแถลงข่าวของรายการไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคิมูระทาคุยะดารานักร้องนักแสดงชาวญี่ปุ่นนี่หยางเจียนซีจาก ที เอฟ Boys นะฮะรวมทั้งทางด้านของเจโชนักร้องนักแสดงจากไต้หวันและ lisa แบล็คพิงก็ยังไม่มีการออกมายืนยันจากทางเจ้าตัวด้วยนะนอกจากนี้ข่าวลือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะมีไอดอลจากวง ไอซ์ วัน อย่างซากุระมิยาวะรวมทั้งเทนจาก
กิ
เอ็น ซี ที มาร่วมเป็น mentor นะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้นะยังไงก็ต้องรอลุ้นและก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะ สำหรับการแข่งขันในรายการนี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะมีเด็กฝึกเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ทั้งหมดจำนวน แปดสิบสี่ คน ซึ่งมีเด็กฝึกจากไทยเข้าร่วม สอง คนด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสมิธภาสวิทนักแสดงละครจากช่อง สาม และก็หนุ่มลูกครึ่งไทยไต้หวันอย่างคริสเฉินหรือ ไอเฟล เอ็ม บี โอ ซึ่งทั้งสองผ่านเข้าสู่รอบสัปดาห์ที่ สอง ของการแข่งขันในรายการนี้เท่านั้น ดังนั้นจึงเป็นอีกปีที่ทางผู้ติดตามรายการจะได้ร่วมลุ้นกันกับเด็กฝึกของไทยที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในทั้งหมดจำนวน หกสิบเก้า คนในซีซั่นนี้ ซึ่งมีมาจากหลายชาติด้วยกัน นอกจากเจ้าภาพอย่างจีน ซึ่งมาจากหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเป่ยจิง ซ่างไห่ กวางโจว เซินเจิ้น ฮ่องกง ไต้หวัน รวมทั้งยังมีต่างชาติจากเกาหลี ญี่ปุ่น และก็ไทยนะ ซึ่งมีเด็กฝึกจากไทยที่ผ่านเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหลิวเซี่ย ชีต้า ปิติพัฒน์ จงอาเฉิน หรือจุงอาเชน รวมทั้งทางด้านของซูเหมย สมุย สมุทรแก้ววัน และก็มีทางด้านของชายโยฝูอู่พิทยาหวังหยางฉิง peak kongthap ด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับจงอาเฉินนะครับ呃大家好，我叫钟阿全，我来自泰国。嗯，我但是我在
한국 분이 아니시네요. 왜 한국에서 꼭 데뷔를 하고 싶은지 궁금해요.
Um, I watched um, E X O live concert, B T S as well, so that inspired me to become what they are.
และนี่คือ สาม รายการ Idol Survival Variety Show จาก สาม ค่ายแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของจีน ซึ่งจะมีศิลปินและเด็กฝึกจากไทยเข้าร่วมกันทั้ง สาม รายการเลย และทุกคนก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันจากทั้ง สาม ค่ายนี้ เพื่อรอร่วมลุ้นเป็นกำลังใจและก็ช่วยกันโหวตให้กับผู้แข่งขันในรายการนี้กันต่อไปนะครับ